อืมจะเล่นยังไงแบบให้เขาสงสัยเรานะ <laughs> เออ
ทำไมพี่เอฟถึงตายพี่เอก
เอ่ อแหมพี่เบิร์ดทำไมพี่เบิร์ดไม่ report ครับ
ไม่มี นี่เหรอ
หรอ
เออ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
แต่ไม่ใช่พี่เบิร์ดนะ เพราะว่าพี่เบิร์ดอยู่ข้างล่าง
อาจจะเป็นแพตตี้หรือเปล่า
พี่เบิร์ดขึ้นมากับพี่พี่เห็นขาเหลืองๆอยู่แต่พี่เบิร์ดฆ่าพี่ไม่ตาย เพราะว่าพี่มีตาฟ้า
อย่างนั้นเหรอ
ปริศนานี้ได้ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้พี่เบิร์ดเสียงสั่นๆนะ
หรอ
นี่ไง
ไม่กูบริสุทธิ์
อ้าว
นึกว่าพี่ลี่
หนูก็ว่าโหวตตัวเองทำไมวะ
แล้วใครเป็น
พี่เบิร์ดทำเสียงสั่น
ใครเป็น impos อีกคนหนึ่ง
เราเรารีได้ไหมเพราะว่าพี่
อีกแล้ว
ตกลงยังไม่ได้อีกเหรอ
เออเป็นมันเดินไม่ออกรีนะรีได้วะ
ควรรีนะ
รีรีเข้าแสก
จริงผมตายได้เลยนะเพราะผมเปิดคุกกี้เข้าได้แล้ว
โอเคคุณรีก่อน
อ๋อผมจะโหวตจันฟุก
เอ้ยเหมือนพี่เลยตอนแรกก็จะโหวตพี่ฟุกเหมือนกัน
อืมพี่นกกับเพื่อมดูไหม เดี๋ยวล้างจานให้นะ
ไอคนแรกได้นะ
เฮ้ยเรารีได้ปะ
ได้พี่
ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
รีหมายถึงรีเกมหรือว่า
รีรี
รีพี่ก่อนก่อนรีเป็นผมว่า
รีอีกแล้วเหรอ
เป็น
อ่ะคนมีคนตาย
พี่ไม่มีเหรอ
พี่ไม่มีไหม
อ้อเหรอ
ไม่ไม่ไม่ nong p เป็นผมกดยิงแล้ว nong p ตาย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
สามตาติดเลยเหรอ
พี่พี่ไม่เชื่อว่ะเจมพี่ไม่เชื่อ
ทำไมพี่ถึงไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่เชื่อ
เพราะอะไร
อย่างนี้
คือมันมันสามารถมันเคลมง่ายไปหรือพี่เอกเป็น
หรือว่า
officer
พี่เอกเป็น officer
ไม่ยังยังไงก็ไม่เชื่อยังไงก็ไม่
ใครมีสแกนบ้าง
หนูมีสแกนป๋า
พี่แต่สังเกตนะ ถ้ากายตายศพแรกคือเอฟนะพี่
อ้าว
ไม่แต่นี้ไม่ใช่
อันนี้ nong p ไม่เกี่ยว
พี่
พี่หลอนสีเหรอพี่เต้
หรือ impostor ผมไม่รู้แต่ยิงแล้วมันตาย
ใช่เหรอ
อ่ะถ้ากันติต่างตาติ้งโหน่ไปก่อนว่า impostor เหลือสองโจ๊กเกอร์ตายหนึ่งอ่ะพี่เจมส์จะได้ดูแบบว่ามีโอกาสอีกสองครั้ง
ทำไมพี่เอกถึงไม่เชื่อเจมส์
ผมว่าเจมอ่ะเป็นโจ๊กเกอร์เว้ยพี่เจมพยายามแอบอ้างเป็น
คือเจม
งั้นก็ผมโหวตผมโหวตพี่เจม
ช่วยเหลือพี่เจมส์ด้วยนะปกติกายไม่ช่วยใครเลยอ่ะ
เฮ้ยช่วยพี่เอกอยู่นี่ไงนี่คือการช่วยพี่เอกทางอ้อมแพทไม่ตีประโยชน์
ผมว่าพี่ฟุกเงียบเกินเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
มึงโหวตกูเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
คุณใส่ผ้าอ้อมอะไรเนี่ย
มึงเหมือนกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
มาต่อยคนละหมัดเพื่อน
The killer
มาแล้ว
The killer appears to be sometime
อ้าว
ใช่เหรอพี่มั่นใจ
ใช่
ได้
ห้าโหวตด้วยนะพี่
ใช่
เอ้า
อ่ะแปลว่าพี่เจมส์กับพี่เต้ดิ
จริงเหรอ
พี่เจมส์กับพี่เต้ดิอย่างเงี้ย
พี่เป็นผมกดยิงแล้วnong p ตาย
บุ้มพี่เป็นผมกดยิงแล้วnong p ตาย
เดี๋ยวก็บ้าแล้ว
มันมันก็โป๊ะแตกเลยดิ
ไม่ใช่ไอ้เจมส์
พี่โปเต้ขับ
อมยิ้มอมยิ้มอีกแล้วอมยิ้มอีกแล้ว
โอ้ย
ลาก่อนพี่เจมส์
หมอนมันดี
แล้วออกยากด้วยนะ
น่าดู
ตามมาตามมา
ถล่มทลาย
อ่าแล้วกดต่อเลยกดต่อเลย
วันหมอแห่งชาติเลยวันนี้
กดกด
วัน
กด
ผมไม่เข้าใจว่าพี่เจมส์จะช่วยพี่เต้ทำไมในเมื่อผมเป็น
เออเจมส์อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์นะผม
แล้วที่พี่พูดคือพี่
ไม่น้องพีเป็นโจ๊กเกอร์พี่ยิงnong p ตาย
พี่พยายาม
พี่เบิร์ดบอกว่า appear
appear
เอาลองงั้นงั้นคนละเกมละ
คือคือผมผมขมวดคิ้วตั้งแต่แรกแล้วทำไมพี่ถึงไปพูดช่วยพี่เต้
อ่ะเจมส์เจมส์ลองพูดความจริงมา
crewmate เดี๋ยวพี่อยากสนุก
ใครอีกคนหนึ่งสงสัยตายไปแล้ว
กล้าตามผมทำไม
ผมต้องบอกเลยว่าผมไปซ่อมไฟแล้วเอฟมันนัวไฟใส่ผมครับ
ผมเห็นผมเห็นแต่เมื่อกี้กล้าเดินตามผม
ผมแย่เล่นจันฟุกแบบว่า
ไม่ได้ใส่เอียมไม่ใช่เหรอ
กล้าใส่เอียมไอไอไอคิวที่มันดู
เอฟมันรู้ได้ไงว่าผมวิ่งหนีทั้งทั้งที่ไฟยังไม่ติด
เออ
ไม่ก็พี่ไม่อยู่ตรงที่ซ่อมไฟไปแล้วอ่ะพี่วิ่งหนีไปไหนอ่ะ
วันนี้ผมพูดความจริงพี่
ไม่ใช่ไม่ได้โป๊คือแบบว่า
ผมยืนอยู่
พี่ออกไปจากตรงที่ซ่อมไฟ
ที่ประจรน่ะพี่
อุ้ยพี่ขำแล้ว
กล้าวิ่งตามพี่เมื่อกี้คือพี่วนรอบเลยนะ
พี่จะมานัวผมออกได้ยังไงพี่กาย
แตกนะครับทุกคน
ไม่ไม่ได้โป๊ก็คือพี่ฟุกออกไปจากไอ้ตรงที่ซ่อมไฟก็คือเขาหนีไป
ไม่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 บอก
เอ้า
โป๊แตก
ไม่ก็คือพี่เดินออกไป
เย้
จริงเหรอวะเนี่ย
แล้วพี่กายเป็น
โคตรไม่โคตรเซ็งเลยอะไรวะ
ไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะเป็นหมอว่า
พี่เจมาพี่
มันมี message มาพอดีก็เลยอ่าน
ไม่พอใจกูหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยแล้วผมเป็นอุ้ยโทษที
ลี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 
ลีลีเมื่อกี้nong p หลุด
แล้วกูเป็นอีกแล้วเนี่ยกูขี้เกียจมากเลย
เฮ้ยหลุดหลุดเสียงหลุดเมื่อกี้แล้วเปลี่ยนด่านเลยปะล่ะ
ผมเห็นพี่กายวิ่งไปกับพี่ฟุก
บราวนี่เป็น impostor
พัดเดินตามติดกายเป็นลูกกระจอก
คุณ ฟุกฉันเป็น sheriff
โปเต้ตรงแอดมินครับ
อ้าวนั่นเป็นความจริงเหรอที่พี่เบิร์ดพูดพี่เอฟเป็น killer แล้วก็ฆ่าพี่ฟุกแล้วก็พี่พี่เบิร์ดก็เลยยิงหัวพี่เอฟทิ้งว่าเป็น officer ว่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หน้าต่อหน้าขนาดนั้นเหรอ
จอร์ดวิ่ง
เปรี้ยว
พี่นักเลงเกิน
จักจัก
เมื่อกี้จังหวะควักปืนพี่ reload ลูกยัง
มันต้อง reload ด้วยวะ
อุ้ยคุณฟุกตาย
เอ้ยพี่ฟุกตาย
ไม่นะ
ฟุกตายได้ยังไงเนี่ย
โอ้เซ็งเลยไม่แล้วจาน
เสียใจพี่ชาย
กินข้าวหรือยังนะ
พี่เต้แล้วคือจานฟุกอะบอกว่าถ้าจานฟุกตายให้โหวตพี่เต้ไปด้วย
เออว่ะใช่แพทก็โหวตพี่เต้ไป
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ nong p เหรอ
ไม่ใช่
ที่พูดตั้งแต่ต้นก่อนเริ่มเริ่มเล่นด้วยกันอะ
ว่าอะไรหรอไม่แต่จาน
ว่าถ้าวันนี้ว่าถ้าวันนี้ถ้าพี่ฟุกตายบทบทผมได้เลย
skip skip
น้องพี่
รอด
ไม่มันข้ามวันมาแล้วพี่เจมมันเที่ยงคืนแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะ
ยังยังสิ
เหรอวะ
เออเพิ่งจะยังไม่ห้าทุ่ม
โอ้ยผม skip พี่เลยรอดผม skip พี่เลยรอดนะ
กูเหรอ
คุณฟุกโดน sheriff ติวด ดู ดู quest มโน
nong p
ครับ
พี่กายสแกนครับ
สแกนกับ nong p ปะ
ค่ะไม่ไม่ไม่แต่ nong p nong p เฝ้า nong p เห็นผมสแกนแบบว่าเดินเช็คเท่
ย้อนไป phase แรกนิดนึงดิ
อ่ะ
ห้า
เกิดความเคลือบแคลง
น้องก้ามันโหวตไวอีกแล้ว
คือประเด็น
กล้ามันเซ็นแรง
ประเด็นที่สองคือ
ในถ้ำเดียวกัน
ตรงนั้นเลยเหรอ
พูดว่าอะไรนะ
ก้าโหวตใครก้าโหวตใคร
ฮัลโหลฮัลโหลพูดอะไรนะผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
คนอีกคนคือพี่เอกพี่
แต่พี่ไม่เคยสงสัยกล้านะวันเนี้ย
ใช่มันเกิด
ซัม
มันไม่ใช่ผม
พี่เป็น zylnazter
พี่หลอนหมดแล้ว
ใช่พี่หลอนแล้วเดี๋ยวผมแล้วแล้วผมตายแล้วเนี่ยพี่พอพอโหวตผมเนี่ย
พี่โปเต้ทำ
พี่เฮ้ยผมถามก่อนพี่กายโหวตใคร
พี่โหวตพี่เอก
เสียใจเกิน
เอ้าแล้วโหวตพี่เอกเรื่องอะไร
ไม่คือ
ไม่รู้ กล้าบอกก็เลยโหวต
ถ้ากล้าไม่บอกไงการก็โหวตกูอยู่แล้ว
ไม่แล้ววันนี้เอาจริงๆวันนี้ผมยังไม่โหวตพี่เลย
เผื่อจะรอด
nong p อาจจะดูผิดเพราะจริงๆเป็น zylnazter โอ้ยเดี๋ยวก่อน
สามสี่เสียงอยู่ที่กู
จบปะเนี่ย
จบปะเนี่ย
ไป auto โหวต
รีเกมปะเนี่ย
ทั้งชิเน่
ไม่จริงข้าจ้าข้าจ้า
โจโกโม
ดูดการ์ดก่อนลูก
โตโตโกโตโก โกรธกูทำไมโหล
ไมโล
กูเพิ่งกิน
คือศพเพิ่งล้มเลยอ่ะพี่เต้
โอเคผมอยู่กับแพทถ้างั้น
ไม่ใช่พี่เต้พี่เต้เดินมากับผมตรงห้องยิงปืน
กูเพิ่งเติมลมเสร็จกูเดินออกมาข้างๆตะเกีย
กูกดแมปปะดิ
แพทกับ nong p อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกเหรอ
งง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจบเกมเนี้ยถ้าพี่ไม่เชื่อผมมีกล้องหน้ารถให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วพี่เบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ไอเนี่ยไอ
อยู่กับหนู ป๋าอยู่กับหนูป๋าอยู่กับหนู
ก็ชัดเจนแล้วว่า nong p พอพอคุย
ไม่เห็นนะ
เรื่องเริ่มรู้เรื่อง
เอา
ป๋าอยู่กับหนู
คือตอนแรกอะ
ไม่เห็นไม่เห็น
บอกว่าพี่เบิร์ดเป็น
เราอยู่ด้วยกันไงป๋า
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าเป็นไง
แล้วพี่เจมอยู่ไหนพี่
กูอยู่ใน
คือพี่อะรูดการ์ดก่อนแล้วพี่อะก็ขึ้นไป
ใช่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 หนูเห็นหนูเห็นทุกอย่างเลย
เจม
ใช่แล้วแปลว่าเขาฆ่าตรงนี้แล้ววิ่งไปกระโดดหลุมซ้ายตรงห้องอัพโหลดใช่ไหมพี่เจม
ไม่ได้ไปห้องอัพโหลด
ห้องอัพโหลด
เออไม่ได้มาไม่ได้มาใช่
หลุมในห้องห้องต้นไม้อ่ะ ไอ้ที่มันลิงก์ได้คือพี่
อ่ะแล้วพี่เห็นใครโดดออกมาจากหลุม
พี่เห็น
เออพี่การคือผมมาสงสัย
กูว่าอยู่
ตอนแรกที่พี่เบิร์ดบอกว่าเป็น
กูมาดัก impos แต่แม่งไม่มีใคร
Killer appear to be white เนี่ยมันขึ้น
เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวผม report พี่ผม report
ไม่ผม
แย่ง
ที่ที่พี่เบิร์ดยิงเพราะว่าเห็นคนแรกแล้วใช่ไหมแล้ว พี่ทุกคนสงสัยผมแต่พี่เบิร์ดไม่ตามมายิงผมนี่มันไม่รู้อะ
เออใช่เออเออ
เออว่ะเป็นไปได้เฮ้ย
ก็จริงก็จริง
แล้วไปโหวตพี่เบิร์ดทำไมอ่ะ
ตอนนี้ผมกดโหวตไปแล้ว
พี่เออเออ
ไม่เออ
ผมว่าไม่น่าผมว่าไม่น่าใช่ officer เฉยๆ
นั่น
ไงพี่ผมแล้วผมว่าผมเห็นพี่จริงพี่
เอ้าพี่เนี่ยพี่
แล้วพี่
แล้วครูเมธมาทะเลาะกันเองทำไมอ่ะงง
แล้วแพทแพทมันเป็นโจ๊กเกอร์มันเลย
ไม่มันมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมตอนนั้นอ่ะคือทุกคนลงไปหมดแล้วอะแล้วกูก็สงสัยกูก็ยืนทำอะไรกูก็เลยไปปาดเลย
พี่โป
พอเขาตายปุ๊บกูก็นั่งหัวเราะแล้วเขาเป็น impostor ตอนพี่เบิร์ดเดินมาสอง
ทำยังไงถึงเล่นโจ๊กเกอร์แล้วโดนนัวออกเหรอ
จังหวะแบบโคตรโบ๊ะบ๊ะเลย
ใช่ใช่จังหวะยังฮาเลย
มีข้าวสารตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ฮะ
กูลงมดยังวะ
เฮ้ยจ้า
ทำไมเร็ว
ไอ้ตกหน้าโต๊ะเลย
ไม่ใช่เตดีกว่าต้องแพทเป็นต้องแพทเป็นอันนั้นแล้วต้องแพทฆ่าพี่เด้งตัวเอง
พี่โปเต้ตาย
ผมอ่ะสวนพี่เจม
พี่โปเต้เด้งตัวเองตาย
มีฆ่ากายเหรอ
ฆ่าพี่โปเต้หรือเปล่า
เสียงแพตตี้เป็น
เออศพกายอยู่ซ้ายซ้ายบนของโต๊ะกายอยู่ขวา
พี่เอก
ไม่ได้กระทั่ง
ป่ามาสแกนกันหนูป่า
คือต้อง
พี่โปเต้ไปสแกนเหรอ
สรุป เอ เอฟ เค จริงไหมนะกัน
เวทตลอดเลย
ไม่ เอ เอฟ เค
แพท
เอ เอฟ เค
แพทพูดมาก
ก็ไม่ใช่พี่เจม
หนู
ทำไมโปเต้สีม่วงวะ
ดีนะกูอ่านการโหวตได้เยี่ยมเกือบตาย
อืม
แพทจะมีสแกนแล้วเต้มไปไหน
ใช่แพทไหนอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสลับสีกันแล้วเนี่ย
สลับสี
เฮ้ยกูเจอแพท
หนูอ่ะหนูมีสแกนแต่พี่เจมไม่ได้สแกนกับหนู
พี่เจมเดี๋ยวงงไอ้เหี้ยมันมันสลับสีกันพี่ผมงง
หนูไม่มีสแกนนะพี่พี่เจม
พี่เจมไม่มาสแกนแล้วพี่เจมมาห้องนี้ไหม
กูไม่มี
เจมมาแล้วมายืนอยู่กับหนูทำไมเนี่ย
กูไปดู Discord overlay ก่อน
พี่พี่เบิร์ดว่าไง
ก็ถามป่าแล้วป่าเป็นอะไรกับป่า
อ๋ออันนี้เสียงเต้อันนี้เสียงเต้
หนูมากับพี่เต้
เสียงไอ้เรา
เสียง
กูเจ็บคอ
เสียงเต้อ๋อโอเคกูแยกเสียงออกแล้วกูจำเสียงไม่ค่อยได้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะพูดใหม่นะตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกเลยจำเสียงได้แหละ
คือพี่เจมส์อ่ะเขาจะเข้าไป
เสียงใครวะเนี่ย
เสียงหนูเสียงหนูเองพี่เจมส์จะเข้าไปสแกนกับหนูแต่สุดท้ายพี่เจมส์ก็ไม่สแกนกับหนู
ก็
หนูไม่มีสแกน
ทำไมพี่เจมส์พูดกูกับหนูเนี่ยพี่เจมส์ พี่เอกมีสแกนไหมนะสรุปมีไหมคะ
ไม่มีแค่
อุ้ย
เฮ้ยใครเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้เสียงอะไรใครโหวตเจมส์ใช่ป่ะผมหลอนเอง
หนูก็จะยิงกับพี่เจมส์เอามาเลยไหมคะ
ทำไมแพตตี้เสียงแตก เอ้า
โวยออกพี่เจมส์ นั่งเงียบนั่งเงียบมาตั้งนาน
What the fuck ค่ะพี่เอก
นั่งเงียบมาตั้งนานเลยสัตว์เลย
ไอ้แล้วคือไม่เป็น
อะไรวะ
โอ้ย หนูไม่ได้โหวตพี่เอฟนะ
Killer appear to be Brownie เนี่ย
โอ้ร้องไห้เลย